เอาสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพาพี่พาน้องมากินสปาเกตตี้เนาะ Spaghetti Kee Mao เนาะพี่น้อง มันกินเหล้าบ่อยนะมันก็เลยขี้เมาเนาะ อันนี้เฮ็ดเองเด้อหากันแล้วเนาะ บ่แม่นหากันแล้วดอกแล้วสักพักแล้วนี่ควันมันยังออกอยู่แต่ว่ามันเริ่มอืดแล้วเนาะเนี่ย เก็บไว้ดนโพด กินได้เด้อพี่น้องหิวข้าวเด้อ เฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดเองนะสีมันจะบ่งามดอกแต่ว่ามันแซ่บ อืม แซ่บเซ้ย อันนี้ไส้ ไส้กุ้งเนาะ กุ้ง ปลาหมึกแล้วก็อันนี้หอยแมลงภู่เนาะ ไม่ต้องใช้มือเนาะพี่น้อง อืม วันนี้กินอาหารฝรั่งเนาะ อืม แซ่บกว่าร้านอาหาร ยอเจ้าของก็ได้อืม เอาว่าแท้ได้เนี่ยบ่ได้ว่าเล่นได้เนี่ย แซ่บอยู่แล้วเนี่ย คำใหญ่ๆเนาะ อันนี้ขนาดไม่ใส่น้ำตาลเล่นน้ำตาลหมดเนาะ อืม ไปมาสเตอร์เชฟได้เลยพี่น้อง อืม หอยแมลงภู่เนาะตัวใหญ่ๆ อืม พริกใส่หมดเหรอ พริกเดี๋ยวนะโบแมนกิ๊กเนาะจะได้ไม่ต้องมาลบๆซ่อนๆเนาะ นี่ พริกนะครับไม่ใช่กิ๊กนะครับไม่ต้องหลบต้องซ่อนเนาะ ขึ้นข้างบนนะสีมันจะได้สวยเนาะ สีแล้ว ขี้เมาอร่อยสุดแล้ว มันเผ็ดๆเนาะ ปลาหมึก ไปพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยพี่น้อง เผ็ด ผัดไส้ผักกะเพราผัดกะเพราเนาะผักกะเพรา ผักกะเพราแล้วก็ ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น กะเพราอ่อนเนาะเขาเรียกกะเพราอ่อนใช่ปะ เผ็ด อืม อืม อืมหอย น้ำมันแห้งหมดแล้วพี่น้อง มันอืดหมดแล้วเนาะ เหมือนฝนกำลังจะตกเนาะ เฝ้ากิน ลวกเส้นประมาณสิบนาทีเนาะอันนี้เนาะ ออเดนเต้กำลังดี แซ่บไปอีก ผมก็เงาเงา กุ้ง กุ้งตัวบ่ใหญ่ปานใดมื้อนี้ เผ็ด คาโบนาร่าก็แซ่บพี่น้อง ไว้คราวหน้าจะเฮ็ดคาโบนาร่ากิน พี่น้องเขาอยู่ลาวฝนตกอยู่บ่ ช่วงนี้นะ มื้อนี้เหมือนเหมือนฝนจะตกนะเหมือนพายุจะเข้าเนาะ อ่ะ แห้งหมดแล้ว แต่ว่าผัดแบบขี้เมาเขาเจ้าก็ต้องผัดแบบแห้งๆสิแหละ ถูกแล้ว ตัวใส่ผักเขา เนาะพี่น้องซ้ำนี่เลยเนาะ ไปแล้วนะพี่น้อง สบายดี